นามเลยนะคะ
ต่อไปมาชมรอบชิงชนะเลิศนะครับ ชิงที่3ครับระหว่างโรงเรียนบ้านโต่งโต้น พบกับโรงเรียนบ้านอีหนาครับ อีหนาเสิร์ฟก่อนครับ 1-0 อีหนานำ อ๋อลง 2-0 3-0
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะจากสนามวอลเลย์บอลนะคะ รายการถัดไปนะคะวอลเลย์บอลประถมหญิงนะคะรอบ ชิงที่3นะคะรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะระหว่างโรงเรียนบ้านโนนตุ่นนะคะจะพบกับโรงเรียนบ้านห้วยนะคะตอนนี้นะคะโรงเรียนบ้านโนนตุ่นเพิ่งทำการแข่งขันเสร็จจากโรงเรียนบ้านอีหนานะคะ
3-0 เบ็นบ่มีแห้งบ่ 4-0 5-0 โอ้ย 6-0 ห่วย จ้า หันมายังสวยนี่หันมา เอา ดีใจมากได้ไข่แตกหมาน10 ลูกรวดเด้อเอาหมานเอ้ย อ๋อ8-1แห้งดีเว้ย นี่ 9-1 3และ3-9เหลือ6ลูกอีก6ลูกเอา อีก6ลูกได้ ไป ม้วนหาง แม็กมันเด่นเป็นบ่ล่ะ เตะ ว้า <laughs> เอากระโพดไปไม่เอ้ย มึงจะปัดอย่างเดียวเนาะ11-3เฮ้ย ไข่ตุนให้ข้ามลูก เอียงหน่อยเอียงหน่อยเออ โอ้ย สนามบักไงหนึ่ง12-4 12 13 14 14-4 เก้าลูกเก้าลูก เออนั่นนั่นนั่นอย่าให้จะให้ เออ ได้ไปแล้วหนึ่งเอาอีก8เด้ออีก8เออ เออ เออ อีก7ไหมอีก7มาทางนี้หน่อยเดินมาทางนี้หน่อย เออ โอ้ย คุณนายดิ15-7 <laughs> มือคือบ่ใส่ละต้น16-7เจอนักตะกร้อที่เราบัด 8-16เอาอีก8ลูกเป๊ะ โอ้ย เบิดแห้งล่ะแต่เกมแรกคุณน่ะ17-8 18-8 19บ่มีศูนย์เนาะ20-8โต่งโต้นนี่จะตีเสมอได้หรือไม่ โอ้ย โอ้ย ออกอีกล่ะ22-8 9-22มันข้ามไป ปาดรัศมีคือมาไก่ ออก 10-22เสิร์ฟก็เสิร์ฟเสีย
ไม่ย่อเลยไอ้คำว่าย่อเนี่ยมันสะกดในสมองไม่ได้หรือไงเนี่ย
23-10 12 12แล้ว12แล้ว ให้ได้15เด้อ ออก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  ลงลงลง เกม เอาละครับมาชม การแข่งขันในเซตที่2ครับ โต่งโต้นจะพลิกกลับมาชนะได้หรือไม่ วันนี้อากาศดีครับลมแรงมาก1-0 2-0 3-0 4-0 1-4 5-1 6-1 ออกโอ้ยไม่ออกเลย เฮ้ย 7-1 2-7 3-7 4-7 8-4 9-5 6-9 10-6 7-10. 8-10. 11-8. 12-8. 13-8. 13-8. 14-8. 15-8. 16-8.
9-8เอา17 17 17-8
ยาว
18-8มีลุ้นครับ คาดว่าน่าจะ พลิกกลับมาชนะได้19-8ขอเวลานอกครับ ออก9-19น้ำมา บางหันน้ำตั้ง20ตัวได้22ตัวได้10-9บรรเลงเอาแล้วบัดนี้11-9
มันถูกจากกำปั้นมัน
โอ้
ตัวหัวเป่ามันถือกำปั้นนะ
แม่น
แขน
บ่พัฒนาเลย12-19
ที่เหนือในทางมัน
ปวด20-12
อาจารย์อ้วนกู ผู้มีคุณ
21-12
มาผู้เดียวให้อาจารย์ เป็นอย่างนี้
ได้ของกิน ทอดแม่มือกิน
ผู้ใดขอบคุณขอบคุณ
โอ้ตลาดทอด ครับขอบคุณครับ
น้องนาออมสิน
กล้วยซื้ออยู่
เอามากล้วย
14-21ขอหาก่อน ว่ามันได้ทันเท่าไหร่15-21 16-21นั่น ไล่ละบัด22-17ออก18-22 19-22 20-22 สร้างได้ดีแถวของเขาอ่ะ อ้าวนำห่างมาแล้ว23ขามมาแล้ว เอา24เอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ข้ามมา โอ้ยอ้วน
มันเดไปหันบ่พลาด
21-24บ่โอ้โห โอ้ย ลูกเดียวสิได้บ่ล่ะ เอา เกม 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 เอ้ 24 25เอาละมาชมเซตที่3ครับ
จะทำการแข่งขัน15 แต้มนะคะ
เซตที่3ครับมาลุ้นกันว่าโต่งโต้นนี่จะเอาชนะอีหนาได้หรือไม่ในเซตที่3ครับ
บ้านนาด้านไหน
จะทำการแข่งขัน ในเซตที่3นี่15แต้มครับ
บ้านนา
เอาละครับมาเริ่มชม ในเซตที่3กันครับ1-0
แค่มึงจะทำตาเขาไหมเอามือแจมเอามือเลนเนี่ย อาจารย์อ้วนมันมานอกเลยเด้นี่ไปทีละแค่นั่นกูบอก
1-1
สี่เขาก็เรียน
2-1 3-1 2-3ไม่ 3-3
สวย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 
4-3 5-3ไปที่เดิมไปที่เดิม6-3 7-3ที่เดิมที่เดิม โอ้ยโอ้ยเสียทีแล้วบัด
ปล่อยจังไหน
เอ้ย ไข่ตุนไข่ตุนแน่มีลูกเด็ด
ตัวลงไหน
8-3โอ้
เปลี่ยนอยู่บ่
เอาละครับเปลี่ยนแดนครับ8-3ออก9-3ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเกมเลยหมานเอ้ย โอ้ย
คุณมันยังสากว่านั้นนี่ไป
10-4
อาจารย์อ้วนสู้
ออกออกโอ้ยบ่ออกว่ะ
จะไปว่าออกนะ
เอาได้เว้ย
ต้องจังสี่ตัวอยู่ทั้งหนาวแม่นยืน งงรับหูรับตา
11-4
ว่าพี่กับเศร้าไปก่อน
เศร้าไปก่อนเนาะ ก่อนออกซะเนาะ5-11โอ้คือแห้งเลยหมอเนี่ย
เบิดเองมัน
12-5ขามตุนขาม ออกออก
เย็นเหรอ
14 13เหรอ3-5
13
โอ้ยข้างาไหม
ตัว
6-13 เอา
ก็สิเกมกันยังเนาะแต่ว่าคนละลูก
เอาละลูกมันสิบ่เกมบ่14-6ข้ามมาเป้มันเคยได้เด้ เฮ้ เกมครับ โต่งโต้นเอาชนะ อีหนาในเซตที่3ได้นะครับ
จบเกมเซตที่3นะคะ
เป็น ได้ที่3ครับ
บ้านหนองต้นชนะ บ้านอีหนา 15-6 ผลปรากฏว่าบ้านโต่งโต้นได้
อันดับที่3
อันดับที่3เบอร์ ไร คู่ต่อไปนะคะเป็น โรงเรียนบ้านบัวหุ่งกับโรงเรียนบ้านห้องขานะคะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม
ลงวันสนามต่อเลยค่ะ